นะครับไม่อย่างอีก
เป็นหยังอีก
โอ้ปัจจลชิป
บอกมาโลดเรียกนาเขามาโลด
เข้ามาเลย
นะครับวันนี้นะครับซื้อบัตรซื้อบัตรเข้าชมงานนะครับ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท แล้วถือบัตรไปให้ทางพนักงานของทั้งอิงออน
ครับไปเพิ่มเงินอีก
นะครับ ไปเพิ่มเงินอีกเพียงหกสิบบาท
หกสิบบาทก้อนบักใหญ่เลยพี่นะครับผม
นะครับ ก้อนบักเก้ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นก้อนทดลองใส่นะครับ
อันนี้เป็นทดลองใช้
มีทำจากน้ำนมจมูกข้าว
น้ำนม
เออแล้วก็ส้มมะละกอ
ครับผม
เออ
กันบ้านเขาก็เอิ้นส้มมะฮุง
บอกส้มส้มผสมมะละกอ
เอา
ส้มมะละกอ
เออ
ส้มผสมมะละกอ
ส้ม ส้มเขียวหวานเนี่ย
โอ
ครับ
้ย
เออผสมมะละกอ
อ่ะ เดี๋ยวจะนายจังสิลองเพลงต่อเดี๋ยวน้องอุ้งอิงแจกสบู่สมุนไพรอิงออนก่อนลูก
เดี๋ยวจะมาจังต่อ เดี๋ยวขอ
ให้น้องล้าน้องล้าลืมอายลืมไรลืมไรลาปี
ถ่ายรูปก่อนเนาะ วัดเจ้าขึ้นลองดีแท้
ไปเริ่มได้แล้ว เริ่มจะได้
ตายเป็นผี
ตายเป็นปีเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปศึกษาก่อน
เอาเพลงต่อไปลูก
มันเด
จากเพลงช้า
เปิดตัวเพลงสากค่ะอาจารย์
เพลงไหนล่ะลูก
อาแจกอันนี้ไปด้วยลูกอ่ะ
เปิดตัวเพลงซาเพลงไหนล่ะนั่ง
แจก
เพลงไหนเพลงซา หอบฝันมาลังหันเจ้ ผู้หอบหันนี้จากฝัน อาพี่น้องเด้อผู้ใดได้สบู่อีงอนเอาไปอาบน้ำในเด้อพยายามพากันเอาไปอาบน้ำเด้อ
เฮ็ดจังไดบัดนี้ถ้าพ่ออาบ
มันสิได้เศร้ากุย
อันนั้นเจ้าก็
อุ้ยมาหมักแต่ของพี่ไหม
จังว่าพอดีกันเอาถ้ายืนท่าดน
เฮ้ย
ครับผม
ขันมาของพี่มาเดี๋ยวข่อยสิบอกแปลว่าหนึ่งสิแปลบ่
พ่อได้ให้ซื้อโฆษณาเอาอีกก้อนนึง
พอได้ซื้อได้ของพี่มองสิบอกไปเอา
อันนี้ก้อนทดลองใช้นะครับเป็นก้อนทดลองใช้
เป็นทดลองใช
แต่ถ้าที่เราประชาสัมพันธ์ว่าก้อนละสามสิบเก้าบาทก็คือก้อนใหญ่
้ แม่
ก้อนใหญ่
เออใครมันใครมันยังมือหน่อยเนี่ยก็ได้ผ้าซี่พอละครับ
ก้อนใหญ่ พูดหน่อยเนาะ
เออ
ทางพี่ทางนี้หน่อยลูก
ครับผม
เออเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณเอฟซี
เอาจากใจรัตนาพรอาจารย์เพลงช้าครับมา
บรรดาแฟนๆที่เคารพครับ นำพาบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมมาสัมผัสกับอีกหนึ่งศิลปินสาว น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง กับบทเพลงเพลงนี้ รัตนาภรณ์ วอนแฟน เสียงปรบมือดังต้อนรับ
สิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคนจากใจหมอลำคนจน บัญชีชื่อรัตนาภรณ์กลับมารับใช้ แฟนใจได้ กลัดร้อนฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนเป็นหัวหน้าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวังอยู่ บนเส้นทางให้เสียงเลียงกาย ด้วยใจใฝ่ฝัน อยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ ครูตักนครินทร์ผู้เขียนก่อนให้จิตจำขึ้นใจยังไหว บูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจ มาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยคำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาสิการอาสาต้องใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใดสิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรงใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณแฟนๆพี่น้องชาวจักราชพี่น้องชาวนครราชสีมา เอฟ ซี จากหลายๆสถานที่ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีครับ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยเด้อ
รัตนาพรวอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจมาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาสิขาดอาสาต้องใจ บ่ท้อโอ้ยหมดแล้ว สิเป็นจังใดสิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรงใจ
อุ้งอิงคนนี้ก็ยังเมียนเด้อ
ไม่ยังอีก
โอ้
ครับ ทั้งหลอกทั้งตด
เฉพาะมันอย่างหนีมันมีแผน
มันใจเสียงไหลดิ
นี่
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาน้ำตาพัง ยามก่อนเขาอ่านควันน้องยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจ
โตว่าต้องเสียใจหรอก
แม่นเขา น้องได้ยืนเฝ้าเบิ่งเขากอดอาย
ขานี่ โตว่าต้องเสียใจหรอกหลอด
มืออื่นมืออื่น
ยังไงเฮากับเป็น
วันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับเก้าโมงเช้า
กับ ก็เป็นเพียนโตคือเก่าละหลอดเลย
ยืนหนึ่งแม่นเขา
เทียนแม่มึงตัวหลุดพอ
ยืนเมา ก็คง
มืออื่นแล้ว
แม่นอาย
มืออื่นในยังก่อนมืออื่น
ยืน แม่นเขายืน
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอาย
ยืนหนึ่ง หนึ่งเขาเป็นเขา
มืออื่นมืออื่นเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
ซอยกันเชียร์ซอยกันแช่
ครับ
น้องอุ้งยิงไปเสียอีพอโจติดหนึ่งโดนไปไหนก่อน
หาวิจ้ะ
ตีหนึ่งภายในหาวิ
ก็บอกว่าพอมึงโพด ประตูยี่ไรกันจะสามสิบนาทีนะต่อยใหญ่
หามีมาสิ
เออ
ขึ้นหนึ่งมาแล้วปิ้ง
โอ้
ให้ได้แค่สามสิบนาทีเอาผู้จังหนึ่งก่อนรุ่นแห่งจ้างรถเจ้าเขาเจ้าเขาถาเขาอยู่บ้านแพงคนเดียวเนี่ย
ปิ้งปิ้งปิ้ง เออ
เขาขอบไว้
ย้อนยันยันยันลูกน้องบ่ได้อยู่ได้กิน
วันเจ้าแล้วแล้ววันนี้แกสิมีผู้ตากให้เราบอกว่าสั่นต่อ
อยากลูกน้อง ไม่อย่าง
ไปยัง
ไปอยู่ไปอยู่ไว้ผู้ตากเขา
โอ้
ขนาดตากเขายังทั่วโลกกูเนาะ
ฝากพี่ฝากน้องน้ำกับผมมืออื่นวันที่ยี่สิบสี่
ไม่ใช่เลย
เอา
เออ
ครับผมประมาณสามโมงเช้า
สามโมงเช้าเริ่มปล่อยนะครับ
ครับเก้านาฬิกา
สามมุก
แต่ที่ที่ที่อุ้งอิงร้องนี่คือเพลงแก่นะเด้นี่ขนาดเพลงเพลงกันเพลง
อุ้ย แม่นจ้ะ
เหรอ
ต้นฉบับพอท่านออกเพลงแก่พ้นสี่สี่แก่แล้วอันนี้ยืนหนึ่งแมนเขา
ลากสิมีซิงเกิลออกมาอีกอยู่อะ
ซิงเกิลยังละลูก
นี่ ที่กันอย่างลูก
หลาย
ผู้บ่าวคนแรกค่ะผลงานเพลง
ผู้บ่าวคนแรกนี่
เบาคนแรก
ไม่ไม่
แต่
อ่า
แต่แต่นักเอกน้อยยังไม่ได้แล้วทีเดียวนี่
สิมามีผู้บ่าวจังไหน
แมน
มันจะเป็นซีรีส์ใช่ไหม
แมนค่ะเป็นซี
มันจะเป็นเรื่องราว
ซีรีส์เลย สิมามีผู้บ่าวจังไหน
ฮะ
เอา
แพงสิตาย
เพลงเพลงเพลง
มันเป็นเพลง
มันสิมีเงินจะลอยมาแต่งลูกเก่าไว้เอา
โอ้
อุ้ยเขาจะต้องมาเพลงบ่เดียวนี่
เพลงจ้ะ
เพลง
เพลง
แมน
น้องอุ๋งอิงยังเป็นเด็ก
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุกันคักโพดอายก็ได้ หากที่น้องโดนสักเบิดใจ
อย่าเป่าร้องอย่าเป่าร้อง
สิอวยคืนจึงใดและนอบัดนี้
stop stop อย่าเป่าร้อง
ถึกน้ำอาย
อย่าเป่าร้องมันสิดังก่อน
อยาก เดี๋ยว
เอา
เพลงพอมึง
อยากอยากอยากฟังครูบ่
อยากฟังครู
มาเลย
ฮะ
อุ้ยอย่ามาก่อน
เพลงเพลงนี้ละ
เอา
ป้าเนี่ย
ลูกสาวคอย
คุณครู่หมอนขเนยตัวนี้
ฮะ
เจ๊ได้จะมาหมอนกันเลย
ฮะ
หมอนอิง
เอาเอาคุยกันคุยกัน
ป้า เอาเนี้ย
เอา
ถ้าลองถือดนตรีกูให้สิบบาทเนาะ
พ่อโจว่าแต่หายใจกับพิษขี้อยู่ว่าซั่น
เฮ้ยยันตีเต้ามือเจ้าของอะไรให้คักโจโจเจเจนั่น
เอาว่าโจกับพี่กี้ดิ
เฮ้ยผมก็ถือดนตรีทั้งสองปีนี่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้
ใส่ใจร้อง
บอก อ่ะเอาเอาคุยกันเรื่องกับน้องเอา
ป้าดบักละ
ซึมเอื่อยอย่างดีเด้
บักละบักละเสียขาวๆนี่แม่
ไม่ยัง
มึงได้กินเขาวอิ่มไปถามึงคือจัง
อุ้ยอนาคตมันไม่ธรรมดาเด้ฮะน่ะ
แม่นมันอยากนอนหรือมันอ้วนนั่นน่ะ
มึงถ้าเบิ้งมึงถ้าเบิ้งไงขึ้นมานะว่าตำรวจกับทหาร
อุ้ยกินได้สองอย่าง
ไม่ยัง
เบาหวานกับความดัน บักละเอ้ยลดน้ำตาลเด้อลูก เอารองรองรอง
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเคยเคยเคยเห็นติดตามตลอด
อ๋อ
ทุกเพลงนี่คนที่อยู่ด้านข้างนี่คือคือคือคนที่ดูแลดูแลอีดี
เพลง
คนที่อยู่เคียงข้าง
เพลงหยังอ่ะ
เออเวลาเวลาน้องคือมันงานหลายมันว่าอุ้งอิงแล้วก็สิบางบางครั้งมันก็เบลอเนาะ
ครับ เออ
บางครั้งก็เบลอบางครั้งสมาธิมันก็แตกพี่หมอนอิงที่นั่งอยู่ด้านข้างไม่ใช่ธรรมดานะน้องจะเป็นคนบอกบอกเพลงว่าร้องไปอย่างนี้อย่างนี้
ทีมช่วย เออ เออ เออ
แล้ววันนี้ขออนุญาต เอฟ ซี แฟนคลับที่ที่ด้านหน้านะครับว่า
ครับ
เสียงพี่หมอนอิงนี่จะประมาณไหนเพราะที่บอกน้องอยู่ตลอดเลย
ผมการันตี